เฮ้ยอะไรอ่ะผีเสื้อเข้ามาในหมู่บ้าน
ฮะ ไหนอะ
ข้างหลัง
นี่ผีเสื้อเข้ามาในหมู่บ้าน
ข้างหลัง
ตามมันไปตามไปที่ของ
เดี๋ยวมันหนาวอยู่นะ
เราถือคบเพลิง
ได้ไหม
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นายเอาเขา
เฮ้ยตรงนั้นมีผีเสื้ออีกแล้ว
ใช่นายเอาคบเพลิงถือมือมือซ้าย
ฉันจะนำพาพวกนายไปหาสมบัติน่ะ โอ
สมบัติใหญ่แน่น้อน
ผีเสื้อนำโชคลาภ
อุ้ย
ไหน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 มันพาพวกเราไป
สมบัติแน่นะ
นั่นไงสมบัติอยู่ตรงนู้น
ไหนอะ
เฮ้ยสมบัติ
โอ้แต่แถวนี้หมาป่าเฮ้ยหมาป่ากินวัวเกลี้ยงเลย
ฮะ
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้นั่นหมาป่ากินวัว โอ้โห ไม่ ไม่ อย่าทำน้องอย่าทำน้องโมจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีนมให้กิน
โอ้ยเอ้ยเอ้ย นั่นนั่นจะฆ่าฉันเลย จัดการมันจะกินวัวเรา
กล่องสมบัติมีอะไรบ้างทุกคน
ฉันมีดาบ
ตีไปวัว
หนีไปหนีไปวัวฉันสกัดการเอง
อุ้ยเมื่อกี้วัวเหลือเลือดครึ่งเดียว
เราคือ ใช่มันโดนดาบฉันไปประมาณครึ่งหนึ่ง
อ้าว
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 ฉันคือฆาตกรฆ่าวัวนั่นเอง
นายอยากกินวากิวเหรอ
ฉันน่ะอยากกินเนื้อวากิวเนื้อโกเบแล้วก็เนื้อสามชั้นน่ะ
เออพูดแล้วอยากกินนะไม่ไหวละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โห
แต่เมื่อนายอยากกินเยอะกันไปแล้ว
นั่นไงมันพาเรามาเจอกล่องจริงด้วยในกล่องมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยไม่เห็นมี
ในกล่องมีขนนก ในกล่องมีขนนกแล้วก็มีลูกศร
อ๋อ
แล้วก็ขนแกะ
ถ้าเกิดว่าเราถอนรากถอนโคนมันแบบนี้ต้นไม้มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วใช่หรือไม่
เฮ้ยพี่กล่องสมบัติอยู่ตรงนั้นอีกอันนึงดูดิ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวตรงเกาะสมบัติมันเหมือนมีใครบางคนคุมอยู่อ่ะ
ใครไม่เห็นเลย
เฮ้ยเขาเห็นเรา
เฮ้ยมัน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 หน้าตามันเหมือนคนเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันตีกล่องสมบัติเรา
เฮ้ ย
เฮ้ย
มันคือกลุ่มนักเลง
เฮ้ย
เฮ้
มันตีกันอยู่เราแจม
พวกเราเราอัศวินต้องปกป้อง
เราแจมเราแจม
นี่มันอัศวินนี่ ฉันฉันกำลังสืบอยู่
อุ้ยตีโคตรแรง ตีโคตรแรงเลยอุ้ย
โอ้ ได้ขนแกะมาได้ขนแกะมา
อุ้ย
เออ
ของเต็มกล่องพี่แป้งของเต็มกล่องเลย
อืม ฉันซื้อได้ไอ้ฉันเอามาเรียบร้อยแล้ว
โอ้หมดเลยไม่ไม่เหลือเลยให้ขอบ
ไม่เหลืออะไรเลยกล่องอ่ะ ไม่เหลือเลย
อุ้ยอุ้ย
ไม่เหลืออะไรอยู่แล้วล่ะ
ทุกคนแป๊บแป๊บแป๊บนะ
ผมไม่ตามมาฮะ
ไหมฮะ
ถ้าเจออีกอย่าไปโดนมันตีนะเมื่อกี้ผมเลือดเต็มใช่ไหมสามหัวใจ
ฮะ
เหลือหนึ่งในสี่เลย
โอ้ ย
อุ้ย
ไปทุกคน
มันเป็นมนุษย์อะ
นี่มันถ้ำเหรอ
ผมเจอถ้ำผมเจอถ้ำ
โอ้ my god
มันมีถ้ำอะไรบางอย่าง
เมื่อเราเดินทางออกมาห่างจากหมู่บ้านนิดหน่อยเราเจอกับถ้ำหินงอกหินย้อย นี่เหล่านักผจญภัยฉันคิดว่าเราลองเข้าไปสำรวจในถ้ำกันดูดีป่ะ
เลยแม่
ลองก็ได้นะไปนะ
ไป ว้า
ซูม
ว
ขอเข้าด้วยขอเข้าด้วยขอเข้าด้วย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันอะไรเนี่ย
ว้าว
ว้าว
เฮ้ย ในถ้ำมีปีศาจโครงกระดูก แล้วไม่ใช่แค่โครงกระดูกธรรมดา มันถืออาวุธด้วย
คงกระดูกเล้ง
แล้วเขามีเห็ด
มา
ไอเห็ดสด
ฉันไม่กลัวมันหรอก ยักษ์
ฉันจัดการฟาร์มเห็ดสดกลับบ้านนะ
มันมีกล่องสมบัติด้วยแต่ขึ้นเก็บไม่ได้
ตรงนี้เป็นของสมบัติอะ
อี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 โอ้ในนี้มี
อู้ อู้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 
เป็นเหมือนกับเอ่อของเยอะมากอะฟาร์มเห็ดสดกลับบ้านเห็ดสดเห็ดสด
ฮะ
ด
จุ๊บแจงสร้างที่กระโดด
ู
<chuckles> พี่ไม้มาช่วยสร้างเร็ว
จุ๊บแจงนี่ ง่ายกว่าเยอะ
เฮ้นั่นใครนะฮะ
นี่ อุ้ยสูงไปเหรอ
ปีศาจของกระดูกอ้อยแกหน้าอย่างแกต้องเจออย่างฉันนี่ไอ้ขาวโพลนย่า
แป้งแป้งเอาเอาเอาคบเพลิงถือไว้อีกมือครับ
ร้อย ครับผม
เออ
นี่เรียบร้อย
ไม่แล้วเอาดาบเอาดาบใส่สล็อตหนึ่งเออมันจะได้ถือถือดาบไปด้วยคบเพลิงไปด้วย
จัดไป นี่
มีอะไรบ้าง
โห
โอ้
ส่วนมากเนี่ยพวกโครงกระดูกเหมือนกับเป็นชนชั้นแรงงานที่ทำงานอยู่ในเหมืองแล้วตายแน่ๆเลยอ่ะ
ขอน
อ๋อทำ
เพราะว่าเขายังถืออาวุธอยู่เลยเนี่ย
ทำงานจนตายอ่ะ
แล้วคือยังไงเขาเขาก็มาตายอีกรอบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือเขาโดน โดนเข้าสิง
โดนเราไง
โดนเรานี่แหละ
อืม
อุ๊ย
กระดูกมีประโยชน์นะน่าจะเอาไว้ทำพวกเครื่องประดับหรือว่าพวกอาวุธได้อะ
โอ้โฮ
ของเยอะมาก
อ่า ได้โครงได้โครงมาได้โครง
เฮ้ยข้างใน ข้างในมีแมงมุมเพียบ
พี่ แจงจะบอกว่า <chuckles> แจงจะตาย
จะตายก็กินเอ้ยอย่าว่าแต่จุ๊บแจงจะตายเลย
อาหารอะไรทุกแจง กินพวกเบอร์รี่
ฉันด้วยฉันก็จะตายเหมือนกัน เฮ้ย แมงป่อง
อุ๊ย
แมงป่องไม่ใช่แมงมุม <gasps> แมงป่องได้เนื้อ
ฮะเนื้อแมงป่องเหรอ
ใช่เนื้อแมงป่องโอ้โหเนื้อแมงป่องยังกับหมูเลย
กินได้เปล่า?
กินก่อน
แต่ว่าในถ้ำเนี้ยทุกคนสังเกตดูดิ
นุ่ม
มันมีรากต้นไม้งอกออกมา
ว้าว
ตรงเนี้ยเราสามารถขุดไปได้นะ แต่ว่าเหมือนขวานของเรามันยังไม่พออะ
คุณภาพไม่ดีไง เราต้องหาขวานที่คุณภาพว้าวดีกว่านี้หน่อยนึง
พี่แป้งดูนี่ พี่แป้งดูนี่
ฮะ ว่าไงจ๊ะ
นี่เดี๋ยวแจงลงไปหา พี่ดูนี่ พี่ดูนี่
ไหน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 
อันนี้คือไม้ชนิดใหม่
โอ้ย
อุ๊ย
โอ้ยไม้สีขาว
มันมีโครงกระดูกโจมตีอยู่ทุกคน
ฆ่ามันเฮ้ยโครงกระดูกมันถืออะไรอะ
อุ้ย มันปาก้อนหินใส่
ธนูเหรอ
มันปาก้อนหินใส่
ปาก้อนหินเหรออืมปาก้อนหินเหรอฮะปาก้อนหินเหรอจ๊ะ ว้าวมีกล่องสมบัติเต็มเลยนี่สินะที่เขาบอกว่าเป็น dungeon แบบ dungeon กากอะ
กากไหม
ใช่มันเป็น dungeon กากๆเพราะว่ามันไม่ได้มีปีศาจอะไรมากมายมีแค่ปีศาจเป็นปล่อง
ในกล่อง
นี่กากแล้วเหรอ
กากดีถ้าโหดกว่านี้เราต้องเจอปีศาจที่มันดูหน้าตาน่ากลัว
เกือบตายไปหลายรอบแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยนั่นอะไรอะ หิ่งห้อยสีเขียวนั่นมันนำพาเราไปที่ไหน
ไม่รู้
แต่เข้ามาในโซนที่ลึกมากๆเลยนะของ
โอ้โฮของดีจัด
dungeon อะ
ได้สิ ฉันก็เจอของดีเหมือนกัน
ว้าว
อุ้ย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 
ฮึบ อืม
กำลังดูอยู่
จะตายจะตาย
เฮ้ย what มันคืออะไรอะ
อะไรอ่ะ
อ๋อมีคนสร้างเหรออันนี้มีคนสร้างใช่ไหม
ผมสร้าง
ใช่
ใช่
สร้างเพื่อมาเอาของกล่องตรงนี้
ใช่ถูกต้อง
สอง
โอ้โหลงทุนเนาะ
คือพวกนายทิ้งของกันไม่กลัวว่าเพื่อนจะมาเดินเก็บบ้างเหรอ
เฮ้ย ก็มันไม่ตรงนั้นไม่มีแล้วก็เก็บหมดแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วนี่ข้างบน
อืม
โอ้โหของเพียบ
ว้าว ว้าว ตอนนี้มีคนเข้ามาในหมู่บ้านของเราสองคนแล้วดูดิทุกคนมีเบอร์เกอร์กับมีน้องคนนี้น้องใส่หมวกซึ่งแป้งคิดว่านะเราน่าจะพอที่จะให้พวกเขาเนี่ยช่วยงานเราได้นะจะได้ไม่มาอยู่ฟรีๆนี่
เขาชื่ออะไรอ่ะ
Let's talk job ครับผมและจากนั้นเนี่ยก็ให้เขาเนี่ยช่วย
เก็บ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 ไม้เก็บไม้เก็บไม้เราต้องการไม้เยอะ
ช่วยในการหาของนะคะไม่ว่าจะเป็น resource ต่างๆนะเอาเป็นไม้แล้วกันช่วยเก็บไม้ให้พวกเราหน่อยได้มาได้ดิเดี๋ยวจัดให้เล
เออจัดมาเยอะๆเลย
ย ไปฮะไปเก็บมาไปเก็บมา เราต้องเอาอาวุธให้เขาด้วยป่ะแบบเป็นพวกแบบว่าขวานอะไรแบบเนี้ย
ขวานเหรอ ไม่ต้องนะเขามีของเขาเอง
เขาน่าจะมีแล้วนะ
โอเค
<chuckles> แล้วคือตอนนี้บ้านพี่ชาโม่เป็นโรงแรมไปแล้วอะ <chuckles>
อ่าไม่ไม่เขาเรียกโฮมสเตย์
<laughs> โอ้นี่นายเก็บเก็บค่านอนเหรอเนี่ยเพื่อน
ผมสเตย์มาก
ในการอัปเกรดครั้งต่อไปนะเราต้องใช้ไม้ชนิดใหม่อ่ะถึงจะสามารถสร้าง <gasps> หอดูดาวหอเฝ้าระวังได้แล้วก็เตียงแบบใหม่
โอ้
เฮ้ย งั้นก็หมายความว่าตอนนี้เราสามารถสร้างบ้านสำเร็จได้หรอปะ
ใช่
ไหนดูสิ บ้านแบบแปลนที่สำเร็จว้าว เป็นบ้านแบบสวยงามมาก บ้านโกโรโกโส
มามามาช่วยกัน โกโลโกโสเลยเหรอนะใช้คำว่าโกโลโกโสเลยเหรอ
ใช่ครับผมเฮ้ยแล้วก็มี เครื่องผลิตหินด้วยนะเนี่ยดูดิเอาละนะจุ๊บแจงถอยหน่อยดิตรงนี้มันเป็นพื้นที่สำหรับบ้านที่มีอารยธรรม
อ่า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 
ปมปมป
อุ้ย อันนี้คือบ้านใหญ่แล้วเหรอเนี่ย
ม ใช่ฮะบ้านใหญ่แล้ว
มามามาฉันช่วยสร้างแล้วกัน เสร็จ
ว้าว
ทำการสร้างเสาลงไปติดเสาติดเสา
แล้วเหรอ
ช่วยฉันสร้างหน่อยดิเพื่อน
ได้เลย
ได้เลย
เสาด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆเสาโรมันนะแต่เราจะทำให้มันเป็นไม้เพื่อที่จะรักโลก
หลักโลกเหรอเราใช้ไม้หมดเลย
ใช่รักโลก แล้วก็ใส่ไม้ตรงนี้ด้วยไม้ที่เราทำมาจากไม้ตะเคียนนะ
รักโลกนะ โอ้โห ขังของขังอีกนะ
ใช
<laughs>
่ ยังไม่พอติดด้านหน้าด้วยวัสดุพิเศษ แบบนี้เอ้ยเอาแบบมีหน้าต่างดีกว่า
ประตูประตูประตู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ผมออกก่อน
โอเคเรียบร้อย อย่าลืมปิดด้านบนด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเราจะมีแบบเหมือนเป็นที่กั้นข้างบนไม่ให้ฝนเป็นกันสาดอะนะ
โอ้
อ่าฮะ
ปิดข้างบนสองชิ้น
โอเค
อันนี้ชื่อชื่อชื่อบ้านนะโกโลโกโส
ปึ๊บปึ๊บ
โกโรโกโส
อันนี้เป็นโกโรโกโซ number one
ฉันเห็นมันมีอะไรบางอย่างจะมาบุกบ้านเราอะหลายตัวด้วย
โอ number one
ฮะ
เอ่อ
กระดูก
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นกระดูกนะเราเรารีบสร้างบ้านแล้วรีบเข้าไปข้างในดีกว่า
เต็มเลยอะ โอเคจัดไป
โอ้บ้านสามารถปิดเปิดได้โอเคยังเหลือหลังคาด้านบนนะจ๊ะเดี๋ยวฉันช่วยสร้าง
ก็ทำอุปกรณ์ฉันน่ะบ้านฉันทำอุปกรณ์เลเวลระดับสองแล้วนะระดับเขียว
โอเค
มาทำได้เลย
ปึ๊บแล้วก็ข้างหน้าอีกหนึ่งอันแบบอันเล็กแบบนี้
ฉันสร้าง Forest Act
จึ๊บเอาล่ะเราพอมีวัสดุทำสำหรับแค่
นี่ฝั่งนี้ด้วย
แค่อันเดียว เอาเหรอโอเคโอเคโอเค
มันยังไม่หมด
ชึบ
ว่ามันหามุมยากเนาะ
จึ๊บ ฝั่งนี้อีกฝั่งนี้อีกเอ๊บติดหลังคาทั้งหมดสี่มุมเย
เฮ้
้
เออมันเหลืออีกมุมหนึ่งนะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังเหลืออีก
อ๋อตกใจ นายเย่แล้วก็เอ๊ะทำไมมันแหว่งแหว่งนะ
เออมันแหว่ง
เฮ้ยดูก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 
เฮ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่
ดูมันบุกบ้านอ่ะดูกอ่ะ
เสร็จแล้ ว
ยังไม่เสร็จข้างบน
เอ้ยข้างในนี้เนี่ยฉันคิดว่านะเราเอาเป็นเหมือนเป็นที่สำหรับเก็บของไหมเอากล่องเยอะๆมาใส่ไว้รวมข้างในอ่ะ
อ่า
แล้วก็จะได้เป็นเอ่อโกดังสินค้า
แป๊บนึงนะบ้านนายยังไม่เสร็จเลยอ่ะเพื่อน
ติดด้านบนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มีอีก
ย่า
สวย เสร็จแล้ว
วู้ ฮู้ร็อกเชดนี่ก็คือพื้นที่สำหรับเก็บของของคนวัยมันนะจ๊ะ
คนวัยมันนะ
มันเป็นยังไง
วัยกระดาษมัน
มันเป็นยังไง
<laughs> ไม่รู้
คนใบมันเป็นยังไงสิ
หืม
ฉันมีอะไรจะให้นายด้วยแหละ
ใครกินไข่ต้มบ้างฉันทำเผื่อนะ
ขอใบขอใบ
ใครหิวก็มากินได้เลย
ฉันมีผลไม้ที่ใช้สำหรับตบหน้าให้นายด้วย
ฮะ
ตบหน้าเหรอ
นี่สแลบเบอร์รี่
อะไรคือผลไม้ตบหน้า
สแลมเบอรี่
<gasps> ว้าวขอกินหน่อยสิงับ
แล้วฉันก็มีอันนี้ด้วยเป็นมาบู
ว้าว
แล้วฉันก็มี
อันนี้หิน
หัวไชเท้า
นี่พอเราเนี่ยต้มไข่ย่างไข่แล้วเราก็จะได้มาเป็นไข่สีเหลืองทองน่ากินมาก
คนทุกคน ช่วยด้วย
จะลองชิมดู
เยอะจัง
นี่นี่จุ๊บแจงดูจุ๊บแจงดูไข่ที่ฉันทำดิ
ไหน น่ารักอ่ะ
เอ้ยไข่ต้มหรือไข่ดาว
ไข่เจียว
งอบงอบงอบ
ไข่เจียว
อร่อยมากสุดยอด
มันเป็นไข่ดาว
ฉันกินมั่งดีกว่า
yes ไข่เจ้ากินเลยฉันทำให้ทุกคนเอง
ว่ากินว่า
จัด
เอ้ย
กิน
ไปจัดไป
ไข่เจียว
อันนี้ผมถามหน่อยเรามีไอ้เครื่องปั่นได้หรือยัง
ยังนะฉันยังไม่เห็นมีใครทำนะเนี่ย
ย่างอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมรวบรวมวัตถุดิบทำให้
ฉันปลูกต้นไม้เพิ่มดีกว่าต้นไม้ตรงนี้มีคนเก็บผลผลิตไปแล้วไม่ยอมมาปลูกเพิ่ม
เฮ้ย
นี่คือพื้นที่สำหรับการทำฟาร์มของฉันเอง
อาโมชัวร์
อืม
อ่ะฉันผมขับวู
เท่มาก
ฉันอยากจะบอกคำนึงนะว่านายสร้างบ้านกันเนี่ยมันแทบไม่มีไฟเลยอะของตกแต่งบ้านเยอะขึ้นเยอะเลยอะมีทั้งโต๊ะมีทั้งเตียงมีทั้งเก้าอี้นั่งไฟก็มีหุ้ย
ดเล่นรถ
โอ้จริง นี่มีเชลฟ์สำหรับทำอาหารด้วยนะ แล้วก็มีโคม้ไฟติดตั้งแบบโหบนผนังอ่ะดีเอาล่ะฉันทำที่สำหรับเก็บของไว้ด้านในนี้นะ
โอ
ทุกคนสามารถมาเก็บของได้เลยตรงนี้มีหีบสองขนาดหีบใหญ่สองขนาดแบบนี้เลย
เครื่องปั่นผ้าอยู่ไหนนะคะ
อยู่บ้านผมครับ
โอเคครับ เฮ้ยใครมาขโมยของฉันน่ะ
ขโมยอะไร
พี่โม
ไม่มีใครเขาขโมยของจุ๊บแจงหรอกนะ
เอาแค่เถาวัลย์
พี่โม
มันเป็นแล้วมันเป็นเถาวัลย์ที่ผมใส่เข้าไปด้วย
ไอ้ชั่ว หีบตัวเองก็ไม่มีไอ้ชั่ว
ฉันไม่ตัดไม้เพิ่มนะ
โอ้โห เครื่องอื่นก็ทำให้อะโหล
ฉันจะไป
เกมนี้เนี่ยฉันบอกเลยว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก
เร่ร่อน
หนึ่งตัดต้นไม้ สองตัดต้นไม้ สามตัดต้นไม้
หาหิน
เราผ่านไปแล้ว
ใช้ไม้เยอะมากบอกเลย
เกี้ยเราไปตรงถ้ำอ่ะฉันพูดตรงๆนะพวกนายไม่ได้มีใครแบบว่าปักหมุดไว้เลยว่าถ้ำอยู่ตรงไหนอ่ะ
ถ้ำถ้ำอยู่ข้างล่างครับเพื่อนกดกดดูแผนที่เลยอยู่ด้านล่างหัวหมู่บ้าน
อ่ะ กดกดไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เราไปถ้ำข้างบน
อ๋อถ้าไม่ไปเออ
ใช่
โอเค
อ้า
อะไร
ฉันโดนโจมตี
ตัวอะไรอ่ะ
แกคิดหรือว่าจะสู้กับฉันอีกฝ่ายเดียวฮะ เอ้ยช่วยฉันด้วยไอ้ปูนั่น ปูนั่นมาจัดการฉันไปกิจจัดการมัน
โอ้ ยโอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ปูไอ้ปูเสฉวน
ฆ่ามั น ปูขดไอ้ปูขดนี่
ฮ่าฮ่า
โอ้เสียดายมาไม่ทันอดฆ่าปูเลย
ฉันได้กระดูกสันหลังปูมาด้วยนะจ๊ะ
อ่ะ
อุ้ย
เมื่อกี้มันมาเป็นกระดูกสันหลังเลยโห นี่นี่นี่ดูฟาร์มเกษตรกรของฉันสิ เราสามารถเก็บผลผลิตแบบนี้ได้เลยฮึบ
ให้ชาวบ้านช่วยเก็บได้ไหมแบบเป็นแผนกเกษตรกรไปเลย
ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไก่อย่าบอกนะว่านาย
เฮ้ยไก่ขโมยไก่ไก่
ไอ้ไก่ไม่รักดี ไอ้ไก่ไม่รักดี
ไก่มันทำอะไร
ไปทำไร
เฮ้ย
อ่ะ
อ้าว
มันแอบกินเบอร์รี่ฉันนะดิ
เฮ้ยไก่จิกว่ะ
ไก่จิกเบอร์รี่อ่ะ
ไก่จิกเด็กตาย
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันว่า
เฮ้ย นิสัยแย่ไก่บ้า
เบอร์รี่หายล้อมคอกฉันว่าฉันจะต้องสร้างรั้วไว้กันไก่กินแล้วล่ะ
อืม
ไหนเราดูเนี่ยเราเราจะฝากของให้นาย
เยี่ยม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 
อ๋อนี่มันเมล็ดพันธุ์โอเค
ใช่ ฉันจะเอาไม้หายากแล้วก็เศษหินแล้วก็ไม้ธรรมดาใส่ลงไปในนี้ด้วยนะ
ใยแมงมุม
เถาวงเถาวัลย์อ่ะเห็ดด้วยก็ได้ชุบ เรียบร้อย
กระดูกใส่ไหนอะเพื่อน
นี่ก็คือบ้านหลังแรกที่ดูมีอารยธรรมกว่าเอ่อหมู่บ้านโกโรโกโซ
อย่าว่าน้อง
ฉันสร้างรั้วให้นายสามอัน
ไม่เห็นจะโกโรโกโซเลยดีจะตายอ่ะนี่นี่นี่เอาล่ะวันนี้ถึงเวลาการออกเดินทางแล้วนะทุกคน
ผม
คนผมเจอ
แต่ฉันขอฮะ
ผมเจอไดโนเสาร์ตัวเริ่มเทิม
ฮะ มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
ไดโนเสาร์
ฮะ
ใช่เหมือนมันเหมือนไดโนเสาร์เหมือนวอร์เกมอนดิจิมอน
ดินแดนนี้มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
ถามจริงเดี๋ยวฉันคราฟอาวุธก่อนฉันคราฟอาวุธ
จริง มาหา
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะสามารถสู้กับมันได้หรือเปล่าแต่ฉันจะอ้า
โอ้โห
ฉันคราฟผิด
ตัวมันเบลเลอร์มากเลยนะ
เฮ้ย นี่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 เพื่อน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 
ฮะ
ฉันรู้แล้ว
ว่าไง
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะสู้กับไดโนเสาร์ เราจะต้องใช้ของสิ่งนี้
อะไรเด้อ
ทันตะดัน crossbow
เอาว่า
ซึ่ง
อ๋อนายจะใช้
เฮ้ย
crossbow เนี่ยเราต้องใช้เชือก
ธนูยิงมาเลยเหรอ
แล้วก็ใช้เป็น wooden rod นะ เราถึงจะสามารถใช้สลิงของมันได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ธนูเนี่ยก็ง่ายๆ มีขนนกกับไม้ก็ทำได้แล้วจ้
ได้ดิงั้นเดี๋ยวฉันแทงเอง
แล้วก็แล้วก็อีกอย่างทุกคนตรงที่ฉันอยู่อ่ะคือจุดสายสายสายลุงมันตกลงมาแล้วมันก็มีของอะไรไม่รู้เป็นสายลุงเหมือนกัน
า <gasps>
มันมีหลายอย่างอีเวนต์
เร็วเดี๋ยวใส่ลูกมันหาย
ของดีที่โลกรอ เฮ้ยเร็ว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 ฉันกำลังไปฉันกำลังไป
เฮ้ย
งั้นงั้นฉันจัดการเอาแค่ดาบอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะ
เรา
ไม่งั้นน่ะฉันจะไม่ทัน
จะล่าไดโนเสาร์
ฉันไม่อยากพลาดสิ่งดีๆ
จุ๊บแจงมาดูดิ
ฮะ
อือหือ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเข้าใกล้
โอ้โห
โอเคได้แล้ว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 
อย่าเพิ่งเข้าใกล้ แล้วเห็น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 ลุงป่ะลุงตรงนั้นอ่ะมั้นลง
วู้ฮู
เห็นเห็นเห็น
พี่กิต
ฮะ
ไปพวกเราไปที่จุดใส่ลุงกัน
นี่กำลังตามกำลังตามไปกำลังตามไป
โอ้โหไม่คิดเลยนะว่าไดโนเสาร์ที่หายไปเป็นล้านล้านปี
ขอขอแป๊บมึงนะ ขอทำอาวุธ
ตอนนี้มันจะกลับมาอยู่ในโลกของ LEGO Fortnite อะ
อุ้ย
พวกนายอยู่ที่ไหนกันอะฉันมองไม่เห็นเลย
แกตามแกตามฉันมาฉันส่งเสียงให้นายอยู่ฮัลโหล
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เอ้า ไอ้แป้งโดนปูเสฉวนทับตายแป้งไม่กินเลือดอ่ะ
อ้าว
อ้าว <laughs>
มันได้
มาเลยนายวิ่งดูดูเลือดอ่ะโดนปูเสฉวนฆ่าตายอ่ะ
โอ๊ ย มันแรงอะไอปูเสฉวนนั่นนะพี่กิตฆ่ามันได้ดูหรือยัง
เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเห็นตะไม้แล้วเห็นตะไม้แล้วเร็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 ว
ดูดู
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
พี่มาเอาสายลุงก่อนมันจะหายไปแล้วเร็ว
เฮ้ยแล้วนั่นอะไรน่ะ ซ้ายมือคืออะไรโกเลมเหรอ
ไดโนเสาร์ไง
เร็วสาว
ไดโนเสาร์ตรงไหนนี่มันโกเลมชัดๆเลยซ้ายมือนั่นน่ะนะ
ฮะ
เออ
ไหนเออ
ๆเราจะขึ้นมายังไงดีอะข้างบนน่ะ
มีคนแป้งอยู่น่ะ เราต้องสร้างบันไดขึ้นไป
ใช่ สร้างบันไดแต่โอ้โห
ไป ไม่ฝนตกแล้วเร็วๆ
แล้วหน่อยแล้วหน่อยใครมีไม้บ้างใครพอมีไม้สร้างบันไดได้บ้างฉัน
ระวังระวังปูระวังปูระวังปู
ฉันมีฉันมี
เก็บของก่อน
เฮ้ยฟ้าผ่า
โอ้ยฟ้าผ่า
ระวัง โอ้ยแล้วทำไมแล้วทำไมมันจะต้องมี โอ้ภัยธรรมชาติที่มันหนักหนาขนาดนี้
โอ้โห
สร้างเลยสร้างเลยทุกคนสร้างเลยฟ้าผ่าตลอดเลย โอ้ยถ้าอยากได้ของดีจะต้องรีบสร้างสะพานขึ้นไป
โอ้ถึงไหมเนี่ย อุ้ย
สร้างต่อสร้างต่อ
โอ้โห
เจงสร้างต่อ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
วางอยู่
ถึงไหมถึงไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยใครน่ะ
ไม้มาแล้วไม้มาแล้วไม้
ฮะ
เดี๋ยว
มาแล้ว
เฮ้ยแป้งขึ้นมาแล้วแป้งขึ้นมาแล้ว
ใครวะเนี่ย
เฮ้ยหมาปะมามามา
เฮ้ยนี่มันนี่มันเลโก้ที่พี่อยู่เขาซื้อนี่ไม่ใช่หวะ
ไปเข้าไปเข้าไปกระโดดไป
เฮ้ย
นี่มันเลโก้ที่พี่อยู่ซื้ออะแป้ง
เลโก้อยู่
วู้
เขายื่นผมมือให้เราคือยังไง
เฮ้ยขอแสดงความยินดีให้กับคนที่พยายามต่อตัวขึ้นมาเพื่อดูพวกเราตบมือ
มันคือเลโก้สายลุงอะ
โอ้ลำบากแทบตาย
โอ้โห
ว้าว
จะทำอะไรกับพวกแกได้บ้างเนี่ย
เอาล่ะไดโนเสาร์เอาไงต่อทุกคน
เฮ้ยดูมาดิ เอ้ยฉันจะเต้นในนายดูนะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วคิดซะว่าฉันเป็นโคโยตี้แล้วกัน
โอเค มันเต้นด้วยอ่ะ เฮ้ยมันหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน
อ้าว
เอ้ย
ทุกคน นี่นี่ พวกเขาไปกันแล้ว เอาล่ะฉันว่าตอนนี้สิ่งที่เราควรทำคือการ
อุ้ย
โอ้ย
วางแผน
เอาผมโดน
ที่จะ
ฟ้าผ่า
ที่จะหาทางฆ่าไดโนเสาร์
เพื่อนโดนเลยโดนฟ้าผ่าตาย
ก่อน เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ
ถ้าเราลุมลุมตีมันทีละหนึ่งทีละสองอาจจะ
ในระหว่างที่กำลังโจมตีพี่โมอยู่นั้นเข้าไปที่เล็บขบแล้วฟันโอ้ยสามเปอร์เซ็นต์สามสามตีได้แค่
อุ้ยไปแล้ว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  อุ้ยมัน
อุ้ยมัน
สาม
มันตีหู
ปล่อยหินได้ด้วย
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ทันแน่อุ้ยอุ้ยทันแน่ฉันล่อฉันล่ออยู่ยิง
อุ้ยเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆล่อล่อไปแล้วตีตีไปสิบ
เอามันเอามัน
สิบบาทและก็ประมาณห้าบาท
ระวังระวังระวังถอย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 
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเกือบ
กระเด็น
อุ้ยอุ้ย
ตายเกือบตายฉันเกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ย เลือด เลือดได้อยู่เลือดได้อยู่
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ก็ถือว่าได้อยู่
ต้องมีคนล่อต้องมีคนล่อ
ฉันล่อฉันล่ออยู่นี่ไงฉันล่ออยู่นี่ไงยิงดิยิงโอ้ยดังตายเลย
ระหว่างล่อ ปึ๊บเข้าไปฟัน เล็บขบตูดตูดอ้า
<laughs>
เฮ้ยทีเดียวตายนะอย่าบอกทีเดียวตายนะ
เออล็อกหลบล็อกหลบเอ้ยโอ้โห
ต้องเออต้องต้องกิ้งหลบ
ต้องกิน
ไหนใช้ skill
ต้องกิ้งหลบ
ต้องหาอะไรกินสักอย่างอย่าง เช่น
skill Dark Souls skill Dark Souls
เนื้อ สุ่ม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  น่าเสียดายที่เนื้อของฉันมันไม่ใช่เนื้อที่แสนอร่อยโอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่ผมว่าได้อยู่
มันใกล้ตายแล้ว
อู้
ผมมีลูกดอกอีกสามสิบดอกน่าจะพอ
อ๊ะ
<laughs>
ตายไหมเนี่ย
ไม่ใช่แค่หลบอย่างเดียว
เราล่า ดูการล่าของพวกเราสิ โอ๊ยกระดูกแทบหัก
ยิงก่อนไว้ยิงก่อนไว้
skill Dark Souls
พี่ว่าขอขอนมหน่อยได้ไหม
skill Dark Souls
ได้ดิเอาไปเลย
ฉันฉันควรสร้างเตียงไปตรงนี้ไหมจนตาย save กลับ มา
skill Dark Souls
สร้างเตียง save
เออสร้าง สร้างเตียงไว้ใกล้
มาแล้วฉันมาแล้ว
ฮึบ ไปมันพุ่งไปไหน
มันใกล้ตายยังอ่ะ
ยัง
ๆโอ้ยไม่ต้องห่วงแป้ง วิ่งทัน
มันรีเหรอ
ผมใช้ skill Dark Souls รอบมันอยู่
วิ่งทันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เฮ้ยตอนตอนนี้มันทำอะไรอยู่อ่ะโอ้ยเจอแล้ว
ชิปชิปชิป
เจออะไร
โอ้โห
เจออะไร
เจอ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 เอาเอาผมดาบผมหักดาบผมหัก
ตอนนี้แหละพี่กิตตอนนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยมันหันมาหาพี่กิตเฮ้ย
ฉันพร้อมตายแล้วฉันสร้างเตียงแล้วมาแล้ว
คน ไฟ โอ้ยมันชาร์จ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยโล่หัก
ได
เฮ้ย
โนเสา
เอาเลย
ร์มันหันมาพอดีอ้า
โอ้โห
ว
ตาย
เฮ้ยกระดูก
สร้างเตียงตรงนี้แล้ว
โอ้ ย
กระดูกมาช่วยกระดูกมาช่วยกระดูกมา
มาเลยดีกว่า
เอ้
ช่วย
ย
มาแล้ว
ยิงเลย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  ปึ๊บ โอ้
อุ้ย
ยมันทุบตอนนี้แหละ
เกือบ
เฮ้ยกระดูกกระดูกกระดูก
ฆ่ามัน
กระดูกมาช่วย
เฮ้ย
พี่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 
ระวัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยพลัง Skibidi บิดี ดมดม
Yes
ย่า
ใกล้แล้ว
yes
เข้าไ
เย้
มันตายแล้วนายตีกระดูกให้เราหน่อย
อะไร อะไร drop อ่ะจุ๊บแจง
ฮะแจงได้เหรอ
เออ
เฮ้ยอะไร drop อะไร drop
โอ้ไม่ได้นี่แจงไม่ได้เลยเลย
อ้าวผมเห็นอะไรเขียวๆ
อะ
drop นะ
เห็นเขียวๆอะ
ฉันได้ไอ้นี่มันเดี๋ยวเดี๋ยว drop ให้ดู
ฉันได้กระดูกน้อย
มันคือ
อันนี้คืออะไรอะ
ขนเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรอะเกราะ
หนัง
เกล็ดเกล็ด
เฮ้ย
หนัง
เกล็ดเกล็ด
อ๋อ brute scale เกล็ดครับ
เกล็ดมันเกล็ด
เกล็ดขนาด
เกล็ดมัน
เกล็ด
ใหญ่
อู
แล้วเมื่อเราฆ่าเจ้าตัวนั้นได้เราได้เกล็ดมันมา
้
อ๋อตีตั้งนานได้เกล็ด
ไม่ มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
เฮ้ยฉันว่าเกล็ดมันเป็นของล้ำค่านะมันน่าจะเอาไว้ใช้สำหรับทำเกราะได้อะก็เราได้รับชัยชนะจากการฆ่าไดโนเสาร์เราไปทำอาหารอร่อยๆกินที่บ้านแล้วรอบกองไฟกันดีกว่าปะ
ผมเห็นแค่นั้นอะ
แนวเสาแนวเสาย่าง
แป๊บนึงขอรื้อของแป๊บ
เฮ้ยสมาชิกใหม่
ตะวันหมดแล้วนี่หว่า
โรบิน
เอาล่ะก็โอเคค่ะในวันนี้นะคะขอปิดจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยฟาร์มมานานมากๆและเดี๋ยวจะต้องสร้างชุมชนใหม่กับฟาร์มอันใหม่อีกนะคะที่สำคัญเนี่ยเราสามารถจับน้องๆสัตว์ที่อยู่รอบๆตัวของเราเนี่ยเอามาเลี้ยงเพื่อทำผลผลิตทางการเกษตรได้ด้วยก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บายเฮ้ยดูนี่มีสมาชิกใหม่มาด้วยเนี่ย
เฮ้ยสมาชิกใหม่มาเพียบเลยนี่ยังมีโซนหิมะแล้วก็มีโซนทะเลทรายที่มีบอสอยู่ข้างในด้วยนะเพื่อนๆ
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
คิดว่าพวกเราจะสู้ไหวกันไหมนะถ้าสู้ไหวเนี่ยยังไงก็กดไลค์คลิปนี้กันด้วยบ๊ายบา
ไดโนเสาร์เรายังไหวเลย ชิวชิวครับผม
ย ขอกินเนื้อหน่อยขอกินเนื้อหน่อย
มันไม่รู้ว่าแจ้เขาไปนอนที่ไหนแล้วอ่ะ
อิตาดากิมัส
นอนบ้านพี่ชาโม่เหมือนเดิม
เฮ้ย
บ๊ายบาย
<laughs>
ชาโมงโรงแรม
บ้านชาโม่เป็นโรงแรม
โฮมสเตย์โฮมสเตย์